โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่ใน Minecraft Tokyo Ghoul part ที่5เอ้ย6นี่หว่า โอเคผมเรื่องมีอยู่ว่าผมแบบนั่งอัดคลิปไปตั้งนานแต่แบบ ไม่หลุด เสียงไม่หลุดอะแบบ สายของไมค์มันหลุดใช่ไหม ก็แบบ นั่งทำ achievement อะไรแบบหลายอย่างนี่ทำทีวีทำคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยนั่นแหละ ค่ากูลตัวใหม่ยังไงเยอะแยะ เซ็งเลยครับผม <laughs> ไฟล์มันเสียเว้ยแบบ ไฟล์ไม่เสียไมค์มันไม่ได้ยินไงเสียงหายจบ ชีวิตนี้ ไม่เหลืออะไรแล้วเราเล่นทำแฮมเบอร์เกอร์ด้วย เก็บฟาร์มแล้วทำฟาร์ม โอ้โหมาถึงก็ให้สู้ คือกูเพิ่ง โอ๊ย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 อามอนเหรอ โอ้มาข้างนอกดีกว่า <laughs> คือมึงบุกเข้าบ้านเลย โอเคมึงอามอนมาสบกูในบ้านเลยเหรอมันดูมัน กล้ามากอ๋อไม่ใช่ มึงเข้าไปที่เลยหนูเกิดที่นี่ได้เรื่อยๆนะ เฮ้ยนี่มันของของมันนี่หว่า ในที่สุดก็เจออามอนแล้วฆ่าอามอนได้สักทีหนึ่ง โอเคแล้วของมันก็ด่าไปของอามอนพอดีสุดยอดครับ แล้วก็เราจะมาแปลงร่างเป็นอามอนกัน เหลือตัวหนึ่งใช่ไหม อ้าวโนโร่หายไปไหนวะ โอ๊ย เฮ้ยเดี๋ยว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  fall damage ตายไม่ใช่ เจออามอนก็ดีแล้ว โอ้โห สวัสดีครับ คืออาหารก็ไม่เอามาครับ นากิมึงแก้แค้นเหรอ ไม่มีปัญหา โอ้ยเด็กเข้าบ้านดิเข้าบ้านไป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  ลืมบอกนะครับ ห้องนี้เป็นห้องแบบ เทคโนโลยี อะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะทำอะไรดู ว่าคอมพิวเตอร์มันสั่งอะไรได้มั่ง ยังไง นี่อย่างแรก นี่คือหัวไม่คุ้มเลย อันนี้ก็ไม่คุ้มเลย อันนี้ก็น่าจะคุ้มมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ ไม่รู้ <laughs> อันนี้น่าจะคุ้มมั้ง ไม่มั้ง หรือว่าคุ้มวะ ผมว่ามันคุ้มนะ ถ้าจะเอาเวลอะ ไม่คุ้มละ มันเริ่มไม่คุ้มละ คาเนกิ นี่สุดยอดเลย อันนี้ผมว่าจะซื้อนี่มันคืออะไรก็ไม่รู้ โอเคนะ ไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วเนี่ย ที่เฟลเมื่อกี้ไป โอ้ โคตรเซ็งอ่ะแบบ ฮะ เราเพิ่งทำฟาร์มเหรอ เราทำฟาร์มไปนานแล้วเนี่ยวะ จีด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 ี อย่างงงครับ อย่างงง ไม่ต้องงง เอ้า โอ้โห โคตรโง่เลยเรา <laughs> ด่าตัวเองด้วย คือลืม สารทำแฮมเบอร์เกอร์อะไรหลายอย่าง โอ้ กลับมา fail สุดยอด อ้าว ลืมไป นี่ไหม อ้าว ทำมะเขือเทศดีกว่า โอเค ประมาณนี้ ใส่เหล็ก30ก็น่าจะพอมั้ง สัก เอา ชิบหาย โอเค เท่าไหร่ดี เอาชิบหาย 3 อัน 1 2 3โอเค ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปตักน้ำให้ก่อนตักให้ก่อนก็ได้ เพื่ออะไรวะตักแถวเดียว โอเค เดี๋ยวต้องทำอุปกรณ์ ของโหดๆบ้างละ อุปกรณ์อะไรดีนะ ดาบโหดๆไอ้พวกนี้ต้องมาสู้กับกูลโหดๆละอีนี่1 2 3 4 5 8เรามีแค่3อัน อีนี้แหละครับโคตรดีบอกตรงถ้าใครได้นะ ขุดแบบโอ้ยฟิน หนังสือแล้วมาทำดาบโอ้ เผาแล้วกลายเป็นดาบเนี่ยนะ ยอดเยี่ยม ไม่มีอะไรกระดิ่งแมว ไอ้นี่ต้องไปนะโอ้โหต้องไปนรกเลยเหรอ นี่อะไรวะเนี่ย ขี้เกียจไปนรกวะ ดาบต่อไปที่เราจะเอาน่าจะเป็นดาบนี้แหละมั้งง่ายดี ก็จะ easy เลย นี่เอ้า เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยว โอเค หนังสือไว้ตรงเอ้ยไม่ใช่กระเป๋าตรงนี้หนังกดนี้แล้วก็ได้อีกอันหนึ่งแล้วเป็นดาบที่มันไม่โหดมาก แต่เราจะใช้เพราะมัน <laughs> เท่ากันเลย ของอากิระครับผม เดี๋ยวลองมายืนคู่กันดิแบบใช้คู่กันเลย เท่แค่ไหนเอา เยสมันไม่เห็น <laughs> ยังไงก็ไม่เห็นอาวุธอยู่ดีอะ แต่มันใช้เท่กันนะเดี๋ยวผมจะเอา mod smart movie ออกดีกว่า movie ด้วย what the fuck เฮ้ยเชดมีปลาด้วย part ไหนไม่รู้เจอปลาเปริญญาด้วยชิบหายบอกเอ้ยไม่ใช่ part เนี่ย ไอคลิปที่ fail แบบ เจอปลาเปริญญาด้วย โคตรโหดกระโดด โอเค นี่เดี๋ยวให้ดู ให้ดูเลย ให้ดูเลย นี่ ปริญญา เดี๋ยวฟักมากบอกเลย เฮ้ย เย็นพวกเย็นพวก เย็นเป็นซอมบี้ว่ะ เท่ เอ้ย อยากเป็นซอมบี้เด็กว่ะ จะได้วิ่งเร็ว เย็ด เย็ดโด เมื่อกี้กดชิปยัง <laughs> What the fuck อย่าละไนกะ โอเค เราใช้ตัวเราดีที่สุดแล้วมั้ง เอ้า ติดไฟ อ๋อ นี่คือตัวเราใช่ไหม นี่คือดีที่สุด <laughs> ที่กูพูดใช่ไหมเนี่ย เอ้ย หายตัวว่ะ เท่ว่ะ เออ เท่ เท่ เท่อยู่ เท่อยู่ อ้าว ชิบหาย เกาะก็พังหมด กลับบ้านไปทำชุดดีกว่า เราไม่มีอะไรทำจริงๆแล้วตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรต่อดี ในหมอดนี้แม่งโคตรน้อยไม่มีอะไรทำเลย เป็นหมอดที่สุดยอดมาก โอ้ยถ้าไม่มีไอ้หมอดสมาร์ทนี่ออกอยู่นะ จะดีใจอย่างนี้ โอเค ปั๊บแค่นี้แหละก็เสร็จแล้วนี่ กลายเป็นมนุษย์ล่องหนแล้ว โอ้เฟี้ยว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  เฟี้ยวเงาะมากครับ โอเคจะมืดพอดีเลย ไปหากูนฆ่าสัก 2-3 ตัวดีกว่า พูดตั้งหล่อ ไปหากูนฆ่าสัก 2-3 ตัวดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะโดนกูนฆ่าแน่วะ หยุดดิ ยังไม่ตกดินเลยครับ อยากจะขึ้นมาบนภูเขานี้เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง แป๊บนึงจริงๆ อึ๊บ เดี๋ยวทำสะพานขึ้นไปบนภูเขานี้ดีกว่า เพิ่มความเท่ในตัวด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง ตั้งนี่แหละ อีชิบหายมันมืดแล้ววะเนี่ย โอเคกลับมาละ ไม่นานใช่ไหมเดี๋ยวค่อยตัดคลิปก็ได้ค่ะนานเกินไป ชิบหายมืดแล้ว โคตรหนาวตอนนี้ โอเคเราจะไปตบกูนสัก 2-3 ตัว เฮ้ย โอ้ย โอ้ยยาก่อน อ้าวโห fall damage ไป fall damage มา อีกไม่นานก็ได้ตายครับผม นี่เสียงสเกลไหม แล้วพวกกูนหายไปไหนหมดวะ ช่วงนี้ฮาโลวีนพอดี ใส่หน่อยเพื่อความเท่ ฮะงูเสียงงู เดี๋ยวขอไม่ใส่แป๊บนึง ได้ยินเสียงงูอ่ะเมื่อกี้ นั่นแหละได้ยินไหม นะอย่าไปรุ่นอย่าไปรุ่นดิอย่าไปเล่นกับมัน คนเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม โอ้ย คือกูนหายไปไหนหมดวะ โอ้ยอันนี้ก็ยิงจัง part หน้าเดี๋ยวอาจจะไม่มี mod นี้ละโอ้ยวิ่งลำบากใช่ไหม โอเค แค่จะถึงบ้านแล้วคลิปนี้อ่านเงียบหน่อยเพราะ พูดไปเยอะแล้ว part ที่แล้ว โอ้โคตรไกลแบบไกลชิบหายอะไอ้ไหม ขอตบกูนสักหนึ่งตัวก็ได้ ขอให้ได้ตบอะไรเงี้ย เจอแล้วครับ แต่ไม่เอาตัวนั้นครับ ผมเห็นแล้วเมื่อกี้ นั่นครับ จะทาระครับ โอ้ยเริ่มปวดหัวแล้วเนี่ย โย่สวัสดี เอ้ยอย่าโอ้โห เกือบไม่ทัน โอเคครับนี่ก็ผมว่าขอลาท่านผู้ชมกันในเจนคลิปใหม่สวัสดีครับ ก็ ไม่ได้ตบกูนสักตัวเลยฮะ ได้ตบตัวเดียวอามอน บ๊ายบาย